การเจริญภาวนา คือหน้าที่ ขอจงอย่าได้ประมาท แม้ว่าตัวผมเองนะครับ จะภาวนาต่อเนื่องอย่างมีวินัย โดยเฉพาะปี สองห้าหกเจ็ด ปีนี้ปีมะโรง นับตั้งแต่ต้นปีเลย เป็นปีที่ผมมีความตั้งใจภาวนาอย่างยิ่ง ตั้งใจอย่างมากนะครับ รวมไปถึงตลอดจนการที่ได้มีโอกาสได้เข้าคอร์สกรรมฐาน เดือนพฤษภาคมและก็มิถุนายนปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามคืนสี่วัน เจ็ดวัน แปดวัน เจ็ดคืน แล้วก็ได้กลับมาภาวนาอย่างมีวินัยที่บ้าน ทุกหกโมงเย็นนะครับ ถึงหนึ่งทุ่ม บ้างก็สองชั่วโมงต่อเนื่องถึงสองทุ่ม แต่กระนั้นนะครับ ก็อย่าหาได้ประมาทไม่ เพราะในตัวเราทุกคน มีพิษ ใช่ครับ ผมพูดไม่ผิด มีพิษ พิษร้ายในตัวทุกคน ทุกคนมีเชื้อไวรัส ที่สามารถ เป็นเชื้อไวรัสที่มัดจิต ให้เราตกต่ำและเป็นทาส ให้จมวนอยู่ในวัฏฏะสงสาร อยู่ในคลื่นวัฏกะ อย่างทุกข์ทรมาน พิษ หรือเชื้อไวรัสนั่นแหละ ไอ้ที่เรารู้กันนั่นแหละ มันคือกิเลสนั่นเอง หรืออย่างที่เราพูดกันติดปากกันว่า รักโลภโกรธหลงราคะต่างๆนั่นแหละ อย่าชะล่าใจ ว่าเราอาจจะเป็นนักปฏิบัติเป็นนักภาวนา ตราบใดที่ยังมีพิษและพิษมันยังไม่หมด อย่าประมาทไปเชียว ก็เอ่อเรื่องมีอยู่ว่า คือช่วง สองสาม วันมาเนี่ยนะครับ ช่วง สองถึงสาม วันมาเนี่ยนะ ผมรู้สึกถึงตัวเองได้อย่างชัดเจน เอ๊ะ ช่วง สองสาม วันเนี่ย แต่ผมก็ภาวนาเหมือนเดิมนะ แต่ว่าพอเวลาที่เราไปใช้ชีวิต ในในโลกเนี่ย อยู่ในมายาเนี่ย ในโลกมายาเนี่ย ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ทำไมมันแปลกๆ มันมีความรู้สึกแปลกๆ เอ๊ะ จิตมันแบบหนักๆ มันรู้สึกทำไมมันจิตมันทำไมมันอ่อนแอลง แต่เนี่ยยังดีนะ ยังดีนะที่ผมยังยังภาวนาอยู่ ยังได้การฝึกฝน ยังยังยังฝึกสติ ยังฝึกสัมปชัญญะอยู่ ก็ยังพอมีการรู้เท่าทันจิต รู้เท่าทันตนเองได้ เอาเป็นว่า จิตเดิมแท้เนี่ย มันโดนจิตกิเลส โดยเฉพาะจิตที่เป็น จิตราคะ จิตราคะเนี่ยแหละ ไอ้ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย มันมีกำลังมาก จิตราคะมันมีกำลังมาก แล้วพอมันมีกำลังมากมันก็ครอบจิตเดิมที่มันอ่อนแอลง พอมันจิตมันอ่อนแอลงเนี่ย ไอ้จิตราคะที่มีกำลังมากกว่าเนี่ยมันก็จะครอบแล้วพอมันครอบปุ๊บเนี่ยมันก็จะลากเราเลย ทีนี้พอมันลากจูงไปไหนเนี่ย เราก็จะไหลไปกับสิ่งนั้นน่ะ บางทีบางวันเราอยู่ในโลก เราทำอะไรก็แล้วแต่นะมันก็จะทำไอ้นี่มากเกินไปหมกมุ่นตรงนั้นมากเกินไปโอ้โห อันตรายมากนะ ถ้าคนไม่เคยไม่เคยฝึกเลยไม่เคยฝึกสติไม่เคยฝึกนั่งสมาธิหรือวิปัสสนาหรือภาวนาเลยเนี่ย อันตรายมาก เราจะไม่มีทางรู้เท่าทันเลยว่า แล้วถ้าเราพอเราไม่รู้เท่าทันเนี่ยมันก็จะถลำถลำถลำลึกไปเรื่อยๆนี่ขนาด ผมเป็นคนที่ฝึกนะแล้วถ้าคนที่ไม่ฝึกล่ะ นี่ยังดีนะอ่า ขนาดฝึกมันก็ยังมีการพลาดกันได้เลย กลายเป็นจิตที่อ่อนแอ จิตราคะที่มีมากกว่ามันก็จะครอบเราเลย แล้วในเมื่อวานนี้ เมื่อวานวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์ที่หกกันยายนหกเจ็ดเมื่อวาน เอาละผมก็ เรียกพลังกลับมาใหม่ จริงๆผมก็ภาวนาอยู่แล้วล่ะนะแต่ทีนี้เมื่อวานนี้วันศุกร์ที่หกกันยา ผมก็ภาวนาแล้วก็ผมก็พยายามเอาแบบตั้งใจเลยรวบรวมสรรพกำลัง ยกจิตขึ้นเลยอ่าพูดภาษาง่ายๆก็คือดึงศักยภาพตัวเองขึ้นมาทั้งหมดเลยศักยภาพเรามีเท่าไหร่พลังเรามีเท่าไหร่นะดึงขึ้นมาให้หมดเลยยกกำลังจิตกำลังใจพลังอะไรที่เรามีนะ เหมือนกับ เหมือนกับคนที่แบบไฟไหม้อะแล้วยกโอ่งขึ้นมาออกจากบ้านอะอย่างไงอย่างนั้นเลยคือยกกำลังคือยกจิตขึ้นเป็นนักรบเต็มขั้นเลย เอาแบบแล้วตอนที่เราภาวนา ผมก็จะรวมจิตให้เป็นหนึ่ง ให้เป็นเอตคตารม เอตคตารมก็คือจิตให้เป็นหนึ่ง ยกจิตขึ้นกำลังเลย มีศีลสมาธิปัญญาสติสมาธิอุเบกขาวิริยะขันติผสานกำลังกันเลย ให้เป็นจิตหนึ่งให้ได้เอตคตารมให้ได้ ผมก็ภาวนาไป ผมก็ โฟกัสโฟกัสไปที่จุดรวมธรรม จุดสัมผัสหรือว่าวิหารธรรมนั่นแหละวิหารธรรมนั่นแหละไม่ต้องตกใจคำศัพท์นะ วิหารธรรมนี่แหละ ผมก็โฟกัสอยู่ตรงนั้นอยู่กับวิหารธรรมเนี่ยแหละอยู่กับจุดรวมธรรมตรงนั้นต่อเนื่องทุกวินาที พอสติสมาธิอุเบกขาขันติวิริยะมีกำลังมากขึ้น สักพักช่วงการภาวนาเนี่ยพอสักพักเนี่ย ผมก็กำหนดจิต กำหนดจิตให้เป็นดาบนักรบ แล้วก็กำหนดจิตต่อให้ดาบนั้นน่ะดาบนั้นน่ะให้มันมีไฟ รอบคมดาบ และผมก็ภาวนาต่อไปสักพักหนึ่งในจิตเนี่ย ผมเห็นตัวอักษรตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ตัวอักษรตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย มันสะกดคำว่า ราคะ ไอ้คำว่าราคะตัวอักษรตัวใหญ่เบ้อเริ่มเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวอักษรนะแต่มันเป็นสะกดตัวอักษรที่มันมีสะกดด้วยไฟ ไฟอะคำว่าลูกไฟอะไฟสะกดแล้วมันเป็นตัวอักษรไปในตัวด้วยราคะ มันมีไฟผสมอยู่ในตัวอักษรด้วย แต่ผมซึ่งในจิตแต่ผมผมผมเห็นแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ไอ้ลูกไฟที่มันสะกดเป็นตัวอักษรคำว่าราคะเนี่ย มันเป็นลูกไฟในตัวอักษรนั้นน่ะมันเป็นไฟอะไรไฟโลกียะหรือไฟโลกุตระซึ่งไฟมันมีสองแบบ ไฟฝั่งโลกียะ กับไฟฝั่งโลกุตระ ไฟทางโลกกับไฟทางธรรม แต่น่าจะเป็นไฟโลกียะมากกว่า แต่พอพอพอผมกำหนดจิตให้เป็นดาบแล้วก็ กำหนดจิตให้ดาบนั้นมีไฟจุดติดขึ้นมาที่คมดาบด้วยอะ แล้วผมก็โฟกัสไปที่จุดรวมธรรมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ สักพักหนึ่งในจิตผมก็เห็นเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับดาบอะมันแกว่งแกว่งฟันอะฟันฉับ ฉับ ฉับฉับอย่างเงี้ยฉับครั้งที่หนึ่งเนี่ย อ่าฟันเข้าไปฉับครั้งที่สองก็อีกฉับหนึ่ง ลองนึกถึงภาพเวลาฟันดาบอะฉับฉับเงี้ย มันจะเป็นเหมือนกับกากบาทอะ เออแล้วสักพัก ผมก็เห็นกองไฟอีกกองหนึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้แหละไอ้กองไฟเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้แหละแล้วมันก็โหมแบบ ไปล้อมรอบตัวอักษร คำว่าราคะ ล้อมตัวอักษรนั้นแล้วสักพักมันก็โดนเผา ไอ้คำว่าราคะมันก็จะเริ่มแบบ จากที่มันเป็นตัวเต็มๆมันก็จะเริ่มแบบ หายไปบ้างขาดขาดแหว่งแหว่งไปบ้าง จากที่มันเป็นคำว่าตัวราคะเต็มมันก็เริ่มขาดไปบางช่วงมันหายไปบางช่วงมันมันแหว่งแหว่งไป แต่มันก็ยังมีอยู่บางส่วนบางส่วนก็หายไป แล้วผมก็ภาวนาต่อเพราะว่ามันยังไม่หมดเวลาผมได้ตั้งเวลาไว้ไง สักพัก ผมก็ภาวนาไปเรื่อยๆ ยังไงก็ไม่รู้นะยังไงก็ไม่รู้ มันก็มีการเหมือนกับพูดในจิต หรือว่าเหมือนเหมือนคล้ายๆกับบริกรรมหรือเหมือนคล้ายๆกับสวดอ่ะ มันมีคำนี้ขึ้นมาว่า ระตนังปุระโตอาสิ มหาอัคคีมหาเตโช ขันตีปรมังตโปตีติขา ซึ่งมันพอพอหลังจากที่ผมถอนภาวนาแล้วผมมาได้พิจารณาตัดที่หลังเนี่ย ผมก็บอกว่า รัตนังปุระโตอาสีเนี่ยอ๋อตัวนี้มันคือหัวใจพระคาถาชินบัญชรเนี่ย รัตนังเนี่ยก็คือมาจากคำว่ารัตนะ รัตนะก็คือพระ พุทธพระบรมศาสดาใช่ไหมพระธรรมพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัยนะรัตนังรัตนะ มันเป็นหัวใจพระคาถาชินบัญชรเป็นหัวใจของพระรัตนตรัยนั่นแหละ มหา อัคคีก็คือไฟเตโชก็คือไฟมหานี่ก็คือมากมายเยอะมหาศาลใช่ไหม ขันตีปรมังตโปตีติขาก็อย่างที่เรารู้กันว่าขันติก็คือความอดทนอดกั้นเป็นความเพียรเครื่องเผากิเลส ทุกอย่างมันคือไฟหมดเลยเนี่ยเตโช อัคคีขันตี ปรมังตโปตีติขาเนี่ยมันคือกำลังของไฟหมดเลยฉะนั้นที่ผมพอที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ว่าไฟมันมีอยู่สองอย่างก็คือไฟโลกียะกับไฟโลกุตระ ไฟโลกุตระนี่แหละก็คือสติสมาธิอุเบกขา ขันติวิริยะนี่แหละพวกนี้คือไฟโลกุตระ ฉะนั้นเนี่ยเราพึงจะต้องมีไฟโลกุตระเพื่อดับไฟโลกียะ ในการเผาตรงนี้เข้าไป แล้วสักพักเนี่ยผมก็ภาวนาไป แล้วก็ครบชั่วโมง นาฬิกาก็ที่ตั้งไว้ก็ปลุกดังขึ้น สักพักผมก็ถอนภาวนามาแล้วผมก็มานั่งอานาปานสติสักครู่หนึ่งแล้วก็มาสวดมนต์ พระคาถาชินบัญชร แล้วก็สวดมนต์ บทโพชฌงคปริต แล้วก็สวด มหากาแล้วก็ภาวะตุสัพพมังคลัง แล้วผมก็ได้สวด อ่าบทเมื่อกี้นี้ด้วยที่บอกว่ารัตนังปุระโตอาเสียมหาอัคคีมหาเตโชขันตีปรมังตโปติติขาด้วย แล้วก็เสร็จแล้วก็ ลืมตา พอลืมตาเสร็จผมก็มาน้อมนั่งพิจารณาธรรมต่อ หลังจากที่ถอนภาวนาสวดมนต์เรียบร้อยก็มานั่งพิจารณาธรรมต่อว่า โอ้ ธรรมครั้งนี้ อยากจะฝากเตือนบอกทุกคนว่า ชีวิตของคนเรา ทุกคนตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งจะตายเนี่ย ทุกอย่างเป็นมายา ทุกอย่าง มันคือจอมปลอมทุกอย่างมันคือมันจะเป็นสิ่งที่พาเราหลงพาเราติดกับพาเราติดกับดัก มันจะทำให้เราตกลงไปเรื่อยๆตกต่ำลงไปเรื่อยๆอ่ะ อย่าประมาทไปเชียวนะ เนี่ยขนาด จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆปีที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยทิ้งภาวนานะ แต่เอาละเฉพาะปีนี้แหละปีหกเจ็ดเนี่ยเป็นปีที่ผมมีความตั้งใจภาวนามากคอร์สกรรมฐานก็เข้ากลับมาก็มีวินัยภาวนาอย่างที่บ้านฝึกสติอย่างตั้งใจ ขนาดเนี้ยยังโดนถล่มยังโดนจิตราคะเล่นงาน โอ้โห ขนาดคนฝึก ยังทำให้จิตอ่อนแอได้แล้วคนที่ไม่เคยฝึกเลย ไม่เคยคิดทำอะไรเลย ไม่เคยฝึกสติไม่เคยแม้แต่จะนั่งสมาธิ ไม่เคยภาวนาไม่เคยเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมอะไรเลยไม่เคยอะไรเลยอยู่กับโลก แน่นอนอันเนี้ยเสร็จ ยิ่งกว่าเสร็จอีก เขาก็จะลากจูงเราไปอย่างเงี้ยแหละโดยที่เราก็ไม่รู้ตัว มันช่างน่ากลัวชักเชียว ไอ้ที่น่ากลัวตรงที่เราไม่รู้ตัวนี่แหละ มันหลงแบบที่ว่าหลงแบบไม่รู้ตัวนี่แหละ และจะอยากจะบอกทุกคนว่า พอผมถอนภาวนามาใช่ไหมรู้สึกครั้งเนี้ย มันโล่งมากขึ้น มันรู้สึกว่า เออ ไอสิ่งที่เราเห็นในจิตเนี่ยไอคำว่าราคะตอนแรกมันเป็นตัวเต็มเนี่ยตอนหลังมันเริ่มขาดขาดแหว่งแหว่งมันหายไปบ้างบางส่วนเนี่ย ก็ดีขึ้นโล่งขึ้น เพราะตอนที่ผมภาวนาเนี่ย ผมใช้คือผมสั่งจิตไปเลยว่าใช้สั่งจิตไปเลยว่า พูดในจิตไปเลยอย่างหนักแน่นไปเลยว่า เผา พูดแบบนี้เลยเผา พูดสั้นๆแบบเนี้ย พูดแบบเหมือนกับแม่ทัพ กำลังจะแบบบอกขุนศึกว่า ออกศึกไปรบด้วยกันอย่างเงี้ยเผาพูดแบบนี้เลยแบบหนักแน่นเลย สั่งเข้าไปข้างในเลย เนี่ย พอผมถอนภาวนามาก็โล่งเบาไปเยอะเลยแล้วก็ราคะก็ลดลง แต่ยังคงมีอยู่นะเพราะว่ามันยังไม่หมดจากที่เห็นในจิตเนี่ยมันยังแหว่งแหว่งอยู่มันยังขาดขาดหายไปบางส่วนบางส่วนมันก็ยังหลงเหลืออยู่ แต่รู้ว่ายังประมาทไม่ได้ เพราะมันยังอยู่พิษยังอยู่ และราคะก็ยังไม่หมด เพราะที่มันเห็นในจิตมันก็ยังขาดอยู่แหว่งแหว่งไปบ้างอ่ะมันก็ยังหลงเหลือบางส่วน อยากให้ฝากย้ำเตือนกันว่า อย่าประมาท ไอ้คำว่ากรรมเนี่ย ไอ้คำว่ากรรม มันไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีนะ กรรมไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ได้แปลว่าไม่ดีหรือไม่ได้แปลว่าบวกหรือลบไม่ได้แปลว่าสุขหรือทุกข์นะไอ้คำว่ากรรมเนี่ยมันคือแปลว่ากลางมันเป็นคำกลาง เข้าใจคำว่าคำว่าคำกลางไหม เออกรรมแปลว่าคำกลางๆเนี่ยมันเป็นมันเป็น คำกลางขึ้นมาแหละซึ่งมันแปลว่า พฤติกรรมหรือลงมือทำหรือหรือการทำการกระทำของเรานี่แหละ มันเป็นคำกลางมันไม่ได้แปลว่าดีไม่ได้พอคนเราได้ยินคำว่ากรรมเนี่ยชอบไปคิดไปทางทางลบไว้ก่อนละ มันไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีแปลมันแปลมันไม่ได้แปลบวกแปลว่าลบมันเป็นคำกลางๆซึ่งมันมันมันแปลว่า action นั่นแหละมันแปลว่าพฤติกรรมนั่นแหละ behavior นั่นแหละคุณทำอะไรพฤติกรรมแบบไหน ถ้าทำฝ่ายดีจิตมันก็เป็นกุศลแต่ถ้าทำไม่ดีจิตอกุศลจิตมันก็จะอ่อนแอแล้วก็ตกต่ำไปเรื่อยๆถ้าขาดสติขาดการฝึกขาดการฝนจิต ขาดการรู้เท่าทัน มันก็จะทำให้ตกลงไปเรื่อยๆนี่แหละไอ้ที่เราตกต่ำไปเรื่อยๆเนี่ยก็เพราะว่าพฤติกรรมของเราเอง นั่นแหละกรรมของเราเอง มาจากพฤติกรรมนั่นแหละ ไม่ใช่จากใครที่ไหนหรอก ฉะนั้นการสวดมนต์ก็ดี การฝึกนั่งสมาธิก็ดี การฝึกสติ เดินจงกรม ก็ดีดีหมด แต่อย่าหยุดอยู่แค่สมาธิ ผมพูดได้เลยนะว่าอย่าหยุดอยู่แค่สมาธิ จงจำไว้เลยว่า สมาธิ มันแค่เลี้ยงกิเลส สมาธิมันแค่เลี้ยงกิเลส แต่วิปัสสนากรรมฐานคือการฆ่ากิเลส มันคือการเผาพิษ เผาที่มันอยู่ข้างในเนี่ยแหละ ครูบาอาจารย์สอนผมมาว่า ไอ้คำว่าชำระจิตให้บริสุทธิ์เนี่ยครูบาอาจารย์ที่ผมที่สอนผมเนี่ย ท่านบอกว่ามัน มันเบาเกินไปน้ำหนักมันเบาเกินไป มันคือการเผาพิษเนี่ยแหละ แล้วเราต้องถามตัวเองว่า ฉันทำอะไรฉันมาที่ทำไม แล้วฉันจะไปที่ไหนหลังจากที่ร่างกายเนี่ยฉันไม่อยู่แล้วนะ จิตวิญญาณจะไปไหนถามตัวเอง ความปรารถนาของตัวเองคืออะไร บอกกับตัวเองถามตัวเอง และอย่าหยุดอยู่แค่สมาธิจำไว้เลยว่าอย่าหยุดอยู่แค่สมาธิ สมาธิมันแค่เลี้ยง แต่วิปัสสนามันคือการเผาคือการฆ่าทำลาย ทำลายกองสังขาร เมื่อทำลายกองสังขารได้มันก็จะโค่นอวิชชาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเผาพิษที่อยู่ข้างในเนี่ยเอามันออกไป ไอตัวพิษตัวนี้แหละ มันจะทำให้เราตกต่ำลงไปเรื่อย ที่เราจะตกนรกกันเนี่ยก็เพราะไอ้พิษที่อยู่ข้างในที่เราไม่ยอมเผาเนี่ยอย่าคิดว่าการภาวนามันเป็นเรื่องของศาสนา ผมอยากจะให้ทุกคนตัดคำว่าศาสนาไปก่อน อย่าเพิ่งมีข้ออ้างคำนี้ ผมอยากจะให้ทุกคน เปลี่ยน mindset ใหม่ mindset ที่ว่านี้ว่าการภาวนาเนี่ยมันคือการเผาพิษ เผา ชำระพิษที่อยู่ข้างใน เราดีท็อกร่างกายโอ้โหเราหาวิธีการสารพัดสารเพมาได้เพราะเราเห็นคุณของมันเห็นคุณค่าประโยชน์ของมัน แต่พอมาเป็นการดีท็อกจิต เรากลับละเลยเรากลับไม่ยอมภาวนาโดยอ้างโน้นอ้างนี้อ้างนั่น การภาวนานี่แหละเราอยากให้ทุกคนเปลี่ยน mindset ไปแล้วว่าการภาวนาคือการดีท็อก คือการเผาพิษการชำระพิษ ให้มันสะอาด ลองทำดูสิ แล้วจิตเราจะเบาขึ้นมันจะโล่งขึ้น ขนาดผมฝึกผมทำ ยังจิตอ่อนแอไปบ้างสองสามวันเลย แต่ก็ไม่ทิ้งภาวนานะก็ยังภาวนาอยู่นะแล้วนับภาษาอะไรกับคนที่ไม่เคยฝึกเลย นั่นแหละจบจบจริงๆอย่าประมาทนะลูกเอ๋ย ฝึกมันไว้ สติ สมาธิวิปัสสนา สติฝึกไว้ไม่เสียสตังค์หรอก ลงทุนกับตัวเองในการฝึกไม่เสียสตังค์ แต่กลับได้กำไรมหาศาล ภาวนาเข้าไว้ เผาพิษมันออกไป ไม่ต้องไปสนใจผลลัพธ์ จุดอ่อนของนักปฏิบัตินักภาวนา คือชอบคาดหวังผล ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ นั่งวิปัสสนา ชอบไปคาดหวังผล เนี่ยทำมาแล้วตั้งหลายปี ไม่เห็นได้ผลเลย เนี่ย ไปคาดหวังผล ไม่ต้องไปคาดหวังผล แค่เราเพียรทำหน้าที่ ครูบาอาจารย์ที่สอนผมท่านได้บอกว่า แต่ผมขอเปลี่ยนประโยคนิดนึงนะ เพราะว่าผมเผยแพร่เป็นสาธารณะ ขอใช้คำนี้ก็แล้วกันว่า ตัวท่านมีหน้าที่ภาวนา ธรรมะมีหน้าที่แสดงผลลัพธ์ นั่นหมายความว่าการเผาจะเกิดขึ้น หรือการแสดงผลจะเกิดขึ้นเป็นหน้าที่ของธรรมะ ไม่ใช่หน้าที่เรา เราไม่ต้องไปยุ่ง หน้าที่เราคือมีหน้าที่ฝึก ฝึกสติ สมาธิ อุเบกขา ขันติ วิริยะ เพียร ฝึก เจริญวิปัสสนา เนี่ยคือหน้าที่ ก็คือภาวนาเนี่ยแหละโดยรวม ทำ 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 เป้าหมายมรรคผลตั้งได้ แต่วางไว้ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปคาดหวังแล้ว ไอ้คาดหวังเนี่ยตัวดี การคาดหวังผลเนี่ยตัวดี ยิ่งคาดหวัง มันคือตัวขวางเลยแหละ ไม่ต้องไปยุ่งอะไร เอาหน้าที่ของเราทำแค่นั้นแหละ หน้าที่คือฝึก ฝึกสร้างบารมีสิบ ขันติวิริยะ สติสมาธิอุเบกขาวิปัสสนาเนี่ย อยู่กับวิหารธรรมเนี่ยแหละ อยู่กับจุดรวมธรรมเนี่ย ตรงนี้แหละ จุดสัมผัสจุดรวมธรรมเราอยู่ตรงไหนอ่ะ ถ้าเป็นอานาปานสติก็จุดรวมธรรม จุดสัมผัสก็อยู่ที่ทางเข้าช่องจมูก ถ้าเป็นเทคนิควิธีอื่นก็มันจะมีจุดสัมผัสอยู่ตรงนั้นนะ จุดรวมธรรมอยู่ตรงนั้นนะ ก็อยู่กับวิหารธรรมไป แล้วก็วางจิตเป็นกลางเป็นอุเบกขาไป ไม่ต้องมาสนใจ มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ต้องมาอะไรก็แค่รู้มันไป รู้ซื่อๆ รู้แบบคนซื่อๆ แต่ไม่ใช่ซื่อบื้อนะ รู้แบบซื่อๆ รู้เป็นกลาง วางจิตเป็นอุเบกขา แล้วก็ทำหน้าที่อย่างนี้ต่อไป ถึงเวลาก็ทำ ไม่ต้องไปคาดหวัง เดี๋ยวถึงเวลามัน มันจะผลว่านั่นเอง เราโฟกัสเหตุ อย่าโฟกัสผล ผมก็ตั้งเป้าไว้แบบนี้ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังก็ถึงเวลาก็ทำไป นี่ขนาดฝึก สองสามวันยังมีพลาด แล้วคนที่ไม่ฝึก อย่าบอกเลยว่าจะเหลืออะไร อย่าประมาทนะลูก อย่าประมาทนะ ภาคเพียรเผาพิษให้มากที่สุดเถิด หาครูบาอาจารย์ แล้วออกฝึกสมาธิวิปัสสนา จงภาวนาเถิด